โอ้ ได้ขายบักแตงจักบาทแม่เนี่ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
สดสด ข่อยอันขันบักม่วง
โอ้ยี่สิบบาท
แม่นอยู่
<laughs> โอ้ ผลผลิตบ้านสวนเรานะครับ
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบเอ่อยี่สิบยี่สิบเอ้า นี่นะครับ ผลผลิตบ้านสวนของเรานะครับ บักแตงได้ขายแล้วเด้อยี่สิบบาท มีลูกค้ามาซื้อฮอดสวนเราเลย <laughs> พ่อใหญ่ทองสิไปไส
สิไป เก็บบักแตง
เก็บบักแตงบ่
เออเก็บบักแตง
ให้
บอกไปให้ลูกค้าเขาสั่ง
อ๋อออเดอร์ออเดอร์เนาะ ไป ไปครับผม มื้อนี้ก็ได้ขายเด้ มีคนมาซื้อถึงสวนเนาะ ยี่สิบบาท
บวบบวบบวบนี่บวบบวบหอมนี่อันบวบหอมนี่
อ๋อใช่ใช่แล้ว อ๋อนี่บวบนะครับ
บอกไปให้เขาคือกัน
นี่ นี่จมพักนี่
ส้มผัก
อืม
โอ้ส้มผักแม่อัมพร บวบนะครับไป นำ พ่อใหญ่ทองนะครับ สิเก็บแตง ผลผลิตบ้านสวนนะครับ โอ้คือแดดแท้ นี่ขนาด สามโมงกว่าเลยเด้นี่สามโมง อันนี้แตงหยังพ่อ แตงไทย
แตงไทย เพิ่นว่าบักแตงจริงเพิ่นว่า
แตงไทย โอ้แตงจริง
บ่ได้ตัวได้ตก
เวลาเก็บต้องพูดไทยด้วยไหม
ไทยครับ
<laughs>
เพราะว่าแตงไทย
แตงไทย เอานะครับแตงไทยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ สองลูกแล้วนะครับโอ้ออกเยอะ นะครับนี่เห็นป่ะนี่ นี่พ่อใหญ่ทองเห็นไหมแตงไทยนะครับมันสีสุกวะ
ไว้ตัวนั้นแม่
เอาไว้วะ เอา
มันนอนแล้ว
เอาไว้เอาไว้ทำแนวนะครับตัวนี้นะครับ เอาไว้เฮ็ดแนวเอาไว้ทำแนวเนาะ อืม ลายลายลายเอา
หน่อย
นะ
โอ้หน่อยนี่
สวนแตง ใหญ่แล้วนี่
นี่นี่นี่ไหมนี่ไหมเห็นไหมเยอะแยะ
โอ้นี่ไงเห็นไหมครับ
โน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 
เห็นไหมครับนี่โอ้
โน โน โนโนโน
ตอนนี้เรามีออเดอร์สั่งเข้ามานะครับ นะครับ พี่น้องอาจจะสงสัยเนาะว่าคือพากันเว้าไทยว่าสันนะครับ ก็ จะได้รู้ว่าเราเก็บแตงไทยนะครับอันนี้คือแตงไทย <laughs> โอ้มาถ่ายทางนี้ได้มันจังบ่เห็นเงา แต่ว่าแดดแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
เยอะแยะเลยนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมหนู้
โอ ผลผลิตบ้านสวนนะครับ
นี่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 
โอ้เจ้าของเพิ่นมานำเสนอ <laughs> แตงไทยแม่อำพรนะครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งจักลูกว่านี่
นี่นี่นี่เห็นบอกกองเอเล่อยู่สิ
อืม มันก็จะมีลูกที่มันบิดบิดเบี้ยวๆอย่างนี้นะครับเพราะว่า เป็นแตงปลอดสารพิษนะครับอืมมันก็สิบ่ค่อยงามปานใดดอกเนาะ หน่วยงามก็มีหน่วยบ่งามก็มี โอ้นี่นี่หลายเลย
ลงให้หน้าด้วยนี่เด้อ
คนนี้นำเนาะ
อ่าเดี๋ยวตัวนี้มีหัดแมงจอกัน
เอาหลายๆแม่มันสิดับ
บ่
พอละ
อืมเอาซ้ำที่เพิ่นสั่งตัว
พอพอพอ
เพิ่นสั่งเอาพอแล้วเนาะ จักบาทแม่เพิ่นสั่ง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทนะครับเอา บ่ ห้าสิบบาทบ่เพิ่นสั่ง โอ้หลายแล้ว คันอยู่ตลาดนี่เป็นร้อยแล้วเด้นี่
ขายคู่ละห้าสิบ
<laughs> คู่ละห้าสิบโอเค
มาเด้อมาซื้อ
เอาไปนะครับ
ขายคู่
ผลผลิตบ้านสวนเรานะครับ ผลผลิตบ้านสวนนะครับกสิมี สมพักเนาะสมพัก ห้าถุง บวบหอม สามมัด อันนี้แตงสั่งแตงไทยนะครับ
แตงไทย
ห้าสิบบาทอันนี้คือมีออเดอร์เข้ามานะครับเดี๋ยวแม่ค้าเสียเอาไปส่งนะครับ แม่อำพรจะเอาเข้าไปส่งใน หมู่บ้านนะครับ Delivery ได้นี่ส่งหอด หน้าบ้านนะครับส่งหอดเฮือนนะครับมีออเดอร์เข้ามาก็ไปส่งนะครับ ตามออเดอร์นะครับทำตามออเดอร์นะครับ นี่นะครับผลผลิตบ้านสวนจ่าเป้ยนะครับ โอ้ <laughs> เก็บใส่ถุงซะก่อน กะสิบ่ได้ตามเพิ่นไปนะครับ เพราะว่า ต้องเฝ้าสวนนะครับมื้อนี้ผมมาเฝ้าสวนเนาะ ให้แต่แม่เข้าไปนะครับ แต่แม่เข้าไปขายของ มื้อนี้เพิ่นมาซื้ออยู่สวนก็ ก็มีนะครับมื้อนี้ สองรอบสามรอบแล้วว่าซั่นนะครับเพิ่นว่าแต่ว่าผมมาทันเพิ่นมารอบหนึ่งนะครับยี่สิบบาทว่าซั่น <laughs> เพิ่งมาฮอดนะครับ นี่ก็เป็นผลผลิตบ้านสวนของเรานะครับบ้านสวนจ่าเป้ยนะครับ เอา นะครับ ไปแล้วนะครับแม่ค้านำสินค้าไปส่งนะครับ